สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP ที่ 34 ประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอเป็นความรู้ความเข้าใจก็มาจาก กรณีของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดได้สอบถามมาทางเพจของ Facebook และ YouTube ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีว่า มังคุด ที่เวลานี้คือเดือนพฤศจิกายน เราพยายามที่จะกระตุ้นหรือชักนำให้ออกดอกแต่มังคุดเกิดการแตกใบอ่อน เมื่อเกิดการแตกใบอ่อนเรา จะจัดการอย่างไรหรือเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้เพื่อให้มังคุดนั้นออกดอกได้หรือไม่ ประเด็นเราก็ต้องมองนะครับว่าในส่วนของกรณีการที่เราจะต้องเข้าไปติดตามสังเกตพฤติกรรมในการออกดอกของมังคุด ถ้าเรามองกันในส่วนของลักษณะ ของยอดที่แตกใบอ่อน เราจะเห็นนะครับว่าการเคลื่อนตัวของตา ไม่ว่าจะเป็นตาใบหรือตาดอกจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแต่ความรวดเร็วจะมีความแตกต่างกัน ถ้ามังคุดจะแตกใบอ่อน การใช้เวลาตรงนี้แค่เพียง 1 2 ถึง 3 วันเขาก็จะพัฒนาออกมาเป็นใบ แต่ในขณะเดียวกันถ้ามังคุดเหล่านั้น ได้รับการดูแลจัดการที่ถูกต้อง การพัฒนาตาที่เคลื่อนตัวออกมาก็จะเป็นไปได้อย่างช้าๆอาจจะต้องใช้ระยะเวลาไปถึง7วัน ในข้อสังเกตหลังจากที่พี่น้องเกษตรกรได้มีการดูแลจัดการมาอย่างดีเราจะเห็นนะครับว่า กระบวนการกระตุ้นหรือการส่งเสริมการออกดอกของมังคุดเราก็จะเริ่มจากการอดน้ำเป็นระยะเวลา 20 วัน หลังจากนั้นเราก็จะมีการให้น้ำเต็มประสิทธิภาพหรือเต็มที่ ครั้งหนึ่งหรือครั้งแรก และเราก็จะมีการพ่นปัจจัยการส่งเสริมการออกดอกอันประกอบไปด้วยโพแทสเซียมไนเตรต 13 0 46 มีในส่วนของสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนและอะโทนิกรวมถึงสารกำจัดแมลง หลังจากนั้นเราจะพบเห็นอาการใบภายใน มีอาการถ่ายใบหรือมีอาการหลุดร่วงซึ่งนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านได้เข้าใจว่าเป็นพฤติกรรมว่าสิ่งที่เราดำเนินการมานั้นถูกต้อง มังคุดจะออกดอกหรือจะแตกใบอ่อนจะต้องมีอาการใบเหลืองภายในทรงพุ่มร่วงซึ่งอัตราการร่วงตรงนี้อาจจะอยู่สัก 2% 3% หรือ 5% นี่คือการร่วงในภาวะ ของการจัดการที่เป็นภาวะปกติ ในอัตราตรงนี้ ถือว่า ถ้าพี่น้องเกษตรกรมีการบังคับน้ำมากหรืออดน้ำยาวนานมาก ก็จะมีอัตราการร่วงของใบมาก ประเด็นต่อมาหลังจากที่เรามีการจัดการน้ำให้เรามาดูที่ลักษณะของยอดซึ่งเป็นยอดที่ห้อยลงเป็นลักษณะใบแก่ เป็นสูตรสำเร็จสำหรับ ผู้ปลูกมังคุดก็คือในตำแหน่งตรงนี้เขาเรียกว่าข้อกำไล ข้อกำไลก็คือข้อใบสุดท้ายที่จะมีลักษณะของอวบอ้วนออกมา ในส่วนของลักษณะปลายใบที่เราเรียกว่า เป็นเดือยไก่หรือตูดไก่ ก็จะมีลักษณะที่ยื่นออกมาและเริ่มมีเห็นอาการแตกเส้นแตกเข้าไป กรณีนี้ถามว่ามังคุดจะออกดอกได้หรือยังคำตอบคือยังครับเพราะอะไรเพราะเส้นที่แตกตรงนี้จะต้องลึกยาวลงไปถือผ่านข้อกำไลลงไปด้านล่างประมาณสัก3 มิลโดยประมาณหรือ1 เซน นั่นหมายถึงว่าการพัฒนาของตาใบหรือตาดอกเริ่มเคลื่อนตัวออกมา นี่คือลักษณะสิ่งที่เราจะสังเกตได้เป็นสูตรสำเร็จคือใบเหลืองข้อเหลืองข้อกำไลอวบและก็ เดือยไก่ยื่นออกมา หลังจากที่เรามีการกระตุ้นมีการจัดการน้ำเราจะเห็นนะครับว่า เส้นที่แตก ลักษณะใบเริ่มจะกางออกและก็จะมีการเคลื่อนตัวของตาตรงนี้ การเคลื่อนตัวของตานี้เกิดจากกรณีการถูกการกระตุ้นจากการให้น้ำนะครับ น้ำเป็นตัวผลักให้ตาเคลื่อนขึ้นมาซึ่งในลักษณะตาที่เคลื่อนออกมานั้นเราจะต้องคอยสังเกตว่าเขามีการเคลื่อนตัวเร็วหรือช้าถ้าเร็วมากก็จะเป็นใบแต่ถ้าช้าก็จะเป็นดอก โดยในลักษณะของการเคลื่อนตัวออกมานั้น เราจะเห็นว่ามีลักษณะของ ยอดที่พุ่งมาจะมีอยู่สองสี สีแดง และสีเขียว กรณีสีแดง ไม่ใช่เป็นคำตอบว่าจะต้องเป็นดอก 100% สีแดงที่เกิดขึ้นตรงนี้ เกิดจากความเครียดจากการอดน้ำการบังคับน้ำเกิดจากการ ที่เราเห็นภาพว่าจะมีข้อกำไลเหลืองก้านใบเส้นใบเหลืองนี่คือความเครียดที่จะทำให้มังคุดขับเม็ดสีออกมาเป็นสีแดงแสดงว่าการบังคับการออกดอกของเราเกิดจากการความเครียด แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเป็น กรณีของสีเขียวดังในภาพ ลักษณะแบบนี้เป็นที่ชัดเจนนะครับว่า กรณีของการพัฒนาออกมาอย่างรวดเร็วคือภายในเวลาวันสองวันและมีลักษณะเป็นสีเขียวมียอดพุ่งแหลมออกมานั่นคือใบอ่อน เป็นใบอ่อนแน่นอน 100% เพราะฉะนั้นถามว่าในกรณีของกลุ่มตาในลักษณะแบบนี้ถ้าเรามาเห็นก่อน เราสามารถที่จะ แก้ไขหรือทำให้เขานั้นเปลี่ยนมาเป็นตาดอกได้หรือไม่ คำตอบ อาจจะทั้งได้และไม่ได้ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะแสดงให้เห็นในรายละเอียดแต่อยากให้เห็นในข้อสังเกตตรงนี้ว่าสีเขียวโอกาสเป็นใบสูงการเคลื่อนตัวเร็วมาก ก็จะเป็นใบได้แน่นอน ลักษณะ ต่อมาหลังจากนั้นแค่เพียง 1-2 วัน จากยอดที่พุ่งออกมาเป็นลักษณะสีเขียว ดังในภาพที่เห็น แค่2 วันเขาก็จะเคลื่อนตัวออกมาเป็นลักษณะของใบอ่อน ใบอ่อนในลักษณะแบบนี้ ถือว่า อยู่ในระยะที่ไม่มีโอกาส ที่เราจะเปลี่ยนให้เขาไปเป็นตาดอกได้ ย้ำนะครับ ว่าถ้าออกมาใบในลักษณะนี้แล้ว เป็นการพัฒนาใบอย่างแน่นอน ซึ่งในสูตรของการทำมังคุดในอดีต ส่วนใหญ่เราก็จะมีสูตรตั้งแต่โบราณโบราณก็คือปล่อยให้เขาเสียหายจากการอดน้ำต่อไปหรือเกิดจากการทำลายของแมลง จนกระทั่งใบชุดนี้เสียหาย เมื่อใบชุดนี้เสียหายเขาไม่มีการใช้พลังงานก็จะใช้เวลาอีก20 วันเขาก็จะต่อดอกออกมาใหม่ได้ ในบางครั้ง เราอาจจะพบเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือมีใบอ่อนออกมาและมีการพัฒนาดอกตาดอกต่อเนื่องอันเนื่องมาจาก ตรงนี้เกิดจากการบังคับ น้ำและการใช้ปัจจัย ฉะนั้นถ้าหากเราเห็นการพนมมือออกมาตามภาพ นั่นคือความมั่นใจได้นะครับว่านี่คือดอก ของมังคุด 100% แล้วก็เป็นดอกเดี่ยว ลักษณะของดอกก็จะมีการพนมมือออกมา เป็นที่ชัดเจน ให้เข้าใจว่านี่คือการที่แสดงถึงอาการที่เป็นดอก 100% บางครั้งเราอาจจะพบสีแดงมาก หรือสีชมพูปริมาณมากหรือน้อยถ้าสีแดงเป็นจำนวนมากก็แสดงถึงความเครียดมาก ถ้าเป็นสีขาวสีเขียวมากก็แสดงว่ามาจากการดูแลหรือการจัดการที่สมบูรณ์มากเช่นเดียวกัน นอกจากในส่วนของการมองในตำแหน่ง ของตาดอกเราก็จะพบอีกส่วนหนึ่งนะครับว่ากรณีของมังคุด ถ้าจะเป็นในส่วนของเดือนธันวาคมเดือนมกราคมที่ผ่านอากาศหนาวเย็น และ เรามีการบริหารจัดการน้ำ เราจะพบว่ามังคุด มีการออกดอกโดยที่เราอาจจะไม่เห็น นั่นก็คือการลักษณะยืดออกมาและเป็นเม็ดกลมทันที ถ้าเราจะในพูดภาษาของผู้ปลูกมังคุดก็คือมันวางไข่ออกมาเลยเป็นเม็ดกลม นี่คือกรณีของมังคุดที่ออกจากใบแก่ มีความเครียดที่ยาวนาน และผ่านหนาวมาแล้ว บางครั้งเราจะเห็นการออกดอกของมังคุดที่อยู่ภายในทรงพุ่มอย่างกรณีในภาพ เป็นการไม่ได้พนมมือออกมาหรือ ลักษณะออกโดยทั่วไปแต่เป็นการออกจากใบแก่ที่ผ่านอากาศหนาวเย็นแล้วออกดอกภายในทรงพุ่มเพราะฉะนั้นในตำแหน่งการดูดอกของมังคุดนั้น ถ้าใบด้านนอกอยู่ในระยะเพสลาดเราจะต้องดูจากใบด้านใน ถ้าเป็นต้นฤดูคือในเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคมเขาจะพนมมือออกมาแต่ถ้าเป็นเดือนธันวาหรือเดือนมกราเขาจะออกมาเป็นเม็ดกลมทันที รวมถึงการออกจากกิ่งภายในทรงพุ่ม กิ่งที่ออกจากภายในทรงพุ่มเป็นกิ่งที่อยู่ภายใต้ทึบแสง จะออกดอกและ เป็นดอกที่อยู่จากใบแก่ดังในภาพที่เราเห็นนะครับนี่คือการพฤติกรรมการออกดอก บางครั้งเราจะเห็น ดอกในปริมาณมากที่อยู่ภายใน ใต้ทรงพุ่ม ซึ่งเป็นยอดที่เกิดจากใบแก่ภายในเพราะนั้นในประเด็นตรงนี้ เวลาที่เราจะทำการสำรวจ การออกดอกและการป้องกันการเปลี่ยนแปลง ให้ดูจากลักษณะของใบแก่ภายในทรงพุ่มที่เป็นกิ่งที่ห้อยลงดูจากยอดแก่ที่อยู่ภายในแล้วจึงค่อยๆออกมาดูในส่วนของด้านนอกบางครั้งเราอาจจะพบเห็นลักษณะของดอกที่ออกมาจากใบที่เป็นการแตกใบอ่อนเมื่อเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเราก็จะพบเห็นว่า มังคุดที่ออกดอกจากใบที่ผ่านการแตกใบอ่อนมาแล้วจะพนมมือออกมา ส่วนมังคุดที่ออกดอกเป็นเม็ดกลมออกมาจะต้องออกจากใบแก่ที่ผ่านอากาศหนาวเย็นนี่คือในส่วนของพฤติกรรมของเขา หากว่าเราปล่อยให้มังคุด อดน้ำนานเกินไป และ ถึงเวลาที่เราควรจะให้น้ำ เราเกรงว่ามังคุดจะแตกใบอ่อนเราก็ยังบังคับน้ำต่อไปจนกระทั่ง เขาออกดอกมาได้โดยธรรมชาติก็จะกลายเป็นดอกที่เป็นลักษณะดอกช่อ คือจาก3ดอกกลายเป็น จาก1ดอกกลายเป็น3ดอกจาก3ดอกกลายเป็น9ดอกซึ่งนั่นคือความเสียหาย โดยในระบบ เราต้องเข้าใจครับว่ามังคุด หลังจากออกดอกแล้ว เขาออกดอกเสร็จจะต้องมีการแตกใบอ่อนเพราะตาใบกับตาดอกเป็นตาเดียวกัน ดังนั้นถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านพบความผิดพลาด จากกรณีมังคุดที่แตกใบอ่อน ในปริมาณที่ไม่มาก เราเข้าสู่ขบวนการบังคับ คือใช้ปัจจัยชุดสะสมใช้ในส่วนของสารลำไยเข้าไปร่วม เราจะมีโอกาสเห็นการออกดอกจากใบแก่ภายในทรงพุ่มดังที่เราได้เคยในอธิบายในคลิปที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะย้อนคำตอบว่าณเวลานี้ที่เดือนพฤศจิกายนมังคุดเกิดการผิดพลาดแตกใบอ่อนเรายังสามารถทำให้เขาออกดอกได้หรือไม่ คำตอบเรายังสามารถที่จะจัดการให้เขาออกดอกได้โดยการใช้ปัจจัยในชุดสะสมความสมบูรณ์และการใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตเข้าไปร่วมสนับสนุน รวมถึงการบริหารจัดการน้ำอย่างถูกต้องก็จะทำให้มังคุดเหล่านี้ออกดอกได้